ช่อง ที เค Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเอาชีวิตรอดนะ ไม่รู้ชื่อเกมอะไร มันเริ่มมาแล้ว ตอนแรกเลือกแบบนะครับ แล้วก็เลือกของที่เราจะใช้ ผมเล่นเป็นภาคโปรนะครับ แต่ต้องเอาชีวิตรอดเหมือนกันนะครับ เริ่มนะครับ ดำเนินการแล้วโอเค เกมก็จะเปิดมานะ เราก็จะอยู่กลางที่ลงนะ เราก็เปิดใช้อุปกรณ์เสริมนะ ผมได้กล่องกับ pickaxe มานะ แล้วก็จะมีจรวดทำลายล้างนะ เดี๋ยวใช้ให้ดูครับ เป็นประมาณนี้แหละครับ ใช้ให้ดูนะ อันดับแรกที่เราจะทำนะครับเราต้องทำอันนี้ก่อนครับ ธนาคารนะ เพื่อที่เราจะได้มีอะไรกู้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือ เหล็กแปดทองแปดอันนะก็จะสามารถแลกธนาคารได้หนึ่งอัน เนี่ย อุปกรณ์ใกล้ครบแล้ว ทองแปดอัน เดี๋ยวพูดก่อนแล้วกันนะ ผมทำเป็น อี พี อี พี ไปนะ จะไม่ทำทีเดียวหมดนะ อี พี ละสองวันนะ นะได้ทองมาแล้ว แล้วก็เหลือเงินอีกหนึ่งอันนะ เราก็จะได้อุปกรณ์ทำธนาคารนะ เมื่อเดินหาครับ เดินหา ถ้าเสียงเบาประกันได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ นะขุดแร่เงินนะ เพื่อที่จะเอาไปทำธนาคารนะ พี่อาจจะพังแล้วครับจังหวะนี้ แร่หนาจริงๆ พอได้แร่เงินนะ เราก็จะไปหาไม้กันดีกว่า ผมเหลือจะเหลืออีกหนึ่งอันนะ เก็บไว้ถล่มพวกคนป่า ใน อี พี ต่อไปนะ เดี๋ยวผมจะหาบ่อน้ำก่อนนะ เพื่อที่ตั้งหลักฐานหนึ่งนะ เนาะ หาก่อนนะแป๊บนึงนะ ขอเวลาแป๊บนึงนะ โอ้เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว เนี่ย โอ้ยเจอแร่เงินอีกแล้ว ขุดหน่อยละกันเนาะ เว้ยพวกผมจะพังแล้วจริงๆ พัง อืม เรียบร้อย เอาเหล็กทุบเอาก็ได้ เร็วๆผมนุ้ยทำคลิปเร็วๆอืม หญ้าสามารถไปทำห้องน้ำได้นะครับ หญ้าสี่ชิ้นแล้วก็อะไรอย่างนะ ลืมแล้ว เนี่ยขามันนี่มาครับ แล้วก็ครับ โรงงานมา โรงงานแค่นิดเดียว ตั้งชื่อซะใหญ่โต นะ แล้วก็ครับ ธนาคารแล้วเนี่ย จะวางตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ เอาที่มันไม่รกครับ ผมจะวางตำแหน่งแบบนี้ ใกล้จะมืดแล้วต้องรีบหาของก่อนนะ ต้องไปดูครับ ถ้าเกิน ถ้าวันที่สองมันจะมีหนูออกมานะ เพราะฉะนั้นเราต้องคราฟปืนใหญ่นะครับ เป็นปืนใหญ่ไม้ครับ แล้วก็ค่อยอัพเลเวลต่อครับ ฐานสองไม้สิบสองนะครับ ฐานสองในฐานมีไหมไม่มี อุ๊บ แล้วก็คราฟเลยครับ สองอันนะ อุ๊บ เห็นไหมครับ บนขวามือของผมเนี่ย ตรงข้างๆวันนะครับ มันจะมีศูนย์ทับ ยี่สิบนะ นั่นคือพลังงานไฟฟ้านะ เห็นไหม ถ้าผมวางปืนใหญ่เนี่ย มันก็จะ สิบพลังงาน เดี๋ยวผมทำให้ดู เห็นไหม มันก็จะเพิ่มเป็นสิบทับยี่สิบ เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อ ฐานเสาไฟฟ้ามา มันก็จะเพิ่มพลังงานขึ้นไปอีก เห็นไหม ถ้าผมวางเพิ่มอีกก็เพิ่มอีกสิบ ไปเรื่อยๆ นะ เนี่ย หลักการทำงานไม่ยากนะ ไม้หกหินสิบครับ เพื่ออัพเลเวลต่อไป เดี๋ยวผมเล่นให้ดูไปพลางๆอ่ะ ต้องอัพเลเวลนะครับ แต่วันนี้ยังไม่มีอะไรหรอกครับ เพราะว่า มันเป็นวันแรก วันพรุ่งนี้นะครับ รู้กันแล้ว หินแปดเหล็กแปดเพื่อเอาเสาไฟฟ้าเรานะครับ หินแปด เหล็กแปด อืมครับ ครับมาสิบอันแล้ว อัพก่อนนะ ทำมันเดียวก็ได้นะครับ แต่ต้องอัพไปให้ถึงสุดนะ อัพให้เป็นปืนใหญ่ ปืนใหญ่เหล็กนะ ใช้หินหกเหล็กสิบนะครับ หินหกเหล็กสิบ เดี๋ยวต้องรอพรุ่งนี้เช้า ตัดภาพไปตอนเช้าเลยก็ได้ครับ โอ้ยปวดขี้เว้ยปวดขี้ เออไม่ต้องตัดตายดีละ ตึ๊ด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  เอานะครับ ตอนนี้ตอนเช้านะครับ ตัดผ้ามานะ เนี่ย เมื่อกี้มันมีหมูครับ เข้ามาทำร้ายถิ่นฐานของผมอะ ผมจะคราฟเป็น pickaxe ก่อนนะกันนะ เพื่อที่จะไปขุดนู่นขุดนี่ครับ pickaxe ไม้ ครับ แล้วก็ pickaxe หิน ใช้ ใช้หิน ใช้พลั่วไม้หนึ่งอัน แล้วก็หินห้านะครับ นี่ครับ ทำแบบนี้ครับ ไม่ยากครับ ไม่ยาก ลองไปทำตามดูครับ แล้วก็พลิกพลั่ว พลั่วเหล็กนะครับ ก็จะใช้เป็น พลั่วหินหนึ่ง แล้วก็เหล็กห้าอันนะครับ นะครับ แล้วก็จัดแล้ว แล้วก็พลั่วเงินนะครับ ใช้เงินสามอันนะ เดี๋ยวผมก็จะไปอัพเป็น ไม้ด้วยครับ เนี่ยครับ อัพเป็นไม้ด้วย ปึ๊บ เหล็กด้วย อืม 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 เอาแล้วจังหวะนี้ จะพอไหมครับ ปึ๊บ ไม่พอ ไม่พอ เราจะจะ ถ้าเราต้องการแร่เพิ่มนะครับ เราก็ออกไปหากันนะ เดี๋ยวผมพาออกไปหา สักครู่ครับ ผมจะคราฟพั่ว อืม นี่ครับ ขอคราฟกองไฟได้นะครับ ตอนคืนมันจะให้แสงสว่าง เฮ้ย ผมลืมคราฟมันเนี่ย น้ำ น้ำหนึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าน้ำหมดคือตายนะครับ ไม้สี่ ถ่านสี่ เหล็กสี่ ไม้สี่ ถ่านสี่ เหล็กสี่ ล้วน ไม้สี่ ถ่านสี่ เหล็กสี่ นี่ครับ ขุดแร่เพิ่มได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องต้องรอธนาคารอย่างเดียวนะครับ มีทุกชนิดนะครับ บนพื้นนี้ ต้องรีบไปค้าก่อนนะครับ อันดับแรกครับ จังหวะนี้ ด่วน ปุ๊บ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  จะวางตรงไหนก็ได้นะครับ ที่ ที่ ที่คิดว่าตัวเองสะดวกสุดนะ ผมสะดวกวางตรงนี้ครับ แล้วผมก็จะคาบนะ ตักน้ำครับ ถ้าน้ำหมดบ่อ รอให้ฝนตกครับ น้ำก็จะเพิ่มขึ้นครับ ผมจะเติมให้เต็มเลย เติมไปครับ เห็นไหมน้ำจะหมดบ่อแล้วครับ ถ้าน้ำหมดบ่อก็รอให้ฝนตกครับ มันจะเพิ่มขึ้นมาเองอัตโนมัตินะ เนี่ยเต็มแล้วครับ แล้วก็ตักมากินได้นะครับ ผมมีเนื้อสัตว์หนึ่งอันครับ วิธีการกินครับ ต้องเอามาย่างให้สุกก่อนนะครับ แล้วก็มันก็จะมีรูปขึ้นตรงเนี้ยที่เป็นรูปไฟ ครับนะ สุกแล้วกินได้ครับ ตอนนี้เราต้องคราฟ ปัจเจนะครับปัจเจเวลาอะไรพังครับมันจะซ่อมให้หายพังทุกอย่างเลยครับ ต้องใช้เหล็กสี่อันนะนี่ครับตรงนี้มีเหล็กพอดี เนี่ย วิธีการหาอาหารง่ายๆครับหมูนะครับ หมูกระต่ายกระรอกกวาง ได้หมดเลยครับไก่ด้วยครับมีไก่ด้วย นั้นหนังสัตว์นะครับจะเอามาคราฟเป็นชุดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูใน อี พี หน้า เดี๋ยวผมจะคราฟปัจเจก่อนครับอันดับแรก ปึ้มเรียบร้อยครับคราฟปัจเจเรียบร้อยแล้วครับ นี่ตกกลางคืนนะ ขอดูนะครับมันจะมีหนูบุกมานะ หินหกเหล็กสิบ ถ้าเราต้องการใช้ธนาคารเพียงแค่กดนะครับ เห็นไหมครับธนาคารสามารถใช้ได้ตามปกติครับ ผมก็จะค้าเพื่อมาอัพ นี่ครับ หินหกเหล็กสิบนะครับหินหกเหล็กสิบ หินหก อืมเหล็กสิบ ครับฐานสอง อัพนะครับ มันจะยิงแรงขึ้นแล้วครับแล้วก็ไกลขึ้นนะครับหินหกเหล็กสิบเหมือนกัน เดี๋ยวผมค้าให้ดูทุกอย่างเลย เนี่ย ไม่ไม่ยากนะครับถ้าเล่นดีๆ อันนี้เป็นด่านง่ายๆนะครับ easy เดี๋ยวผมเล่นด่านยากให้ครับ เอาไว้เป็นแบบ part หน้าเลยโปรเจกต์หน้านู่นนะ ผมไม่ได้มีเวลาที่จะมาทำเนี่ย เนี่ยหนูมันสามารถทำร้ายเราได้นะครับ เช้าแล้วครับ ถ้าตอนเช้าหนูจะหายไปตรงนี้นะครับ เราก็จะมาเอาเหล็กเพิ่มมาแล้วก็อัพฐานไฟฟ้าครับ พออัพฐานไฟฟ้าเสร็จก็ อัพเป็น อุ้ยเมื่อกี้ผมเผลอเอามือไปโดนไมค์ครับขอโทษที่มีเสียงรบกวนนะ ผมก็จะ เอาทองมา คราฟเป็นดาบทองนะครับ เห็นไหมนะครับเราสามารถอัพเป็นเกาะเงินได้เลยนะครับ เพียงแค่เรามีหนังสัตว์นะครับ อัพเลยครับ เพชรสามสาว ครับเป็นเพชรเลยครับ เราจะออกหาอาหารเลยนะครับ เพราะว่าอาหารเราเริ่มหมดแล้วครับ ออกเลยครับ เฮ้ย เบื่อ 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 มีอะไรทำบ้างเนาะ นี่ครับ เราจะแล่เงินแล้วนะครับ ถ้าเห็นไหมครับจะเป็นรูปขี้นะ ถ้ามันเต็มหลอดต้องรีบไปเข้าน้ำครับ เพราะว่า มันจะทำให้เราเสียเลือดได้นะครับ นี่ครับกระต่าย เอามาเป็นอาหารได้นะครับ เนี่ย ขุดแร่นะครับ นี่ครับหินครับ ดอกไม้ไร้ประโยชน์นะ ไม่ชอบ น้ำกระรอกครับ เดี๋ยวผมจะฆ่าไก่ให้ดูครับ เชือดคอ ขุดแร่เหล็กไปต่อครับ เพื่อเราจะไปค้าปืนใหญ่ครับ เพื่อนๆทางบ้านเล่นได้กี่วันครับ สูงสุด สูงสุดผมเล่นได้ ห้าสิบแปดวันนะครับ มาแล้วครับ ถ้าอยากจะมาร์กจุดนะครับ เราต้อง ฆ่าเอาหนังสัตว์นะมาทำเต็นท์นะครับ เราก็จะมาร์กจุดได้ครับ เวลากลับบ้านก็จะไม่หลงครับ นะเดินหาแร่ต่อครับ เดี๋ยวยาครับจังหวะนี้ เฮ้ย เจอแร่เพชรแล้ว แร่เพชรสามารถเอามาทำ ปืนใหญ่เพชรได้หมดนะครับ ผมทำให้ดูครับ เรากลับบ้านกันนะครับ ถ้าเราไม่มีจุดมาร์กจุดเราก็ต้องเดินหายาวๆครับ อ้าว ชิบหายแล้วครับจังหวะนี้ หาทางกลับบ้านไม่เจอครับ
เฮ้ยโปร
เดินหาแร่ยาวๆครับ ไม่รู้จะพูดอะไรครับเวลาเงียบไปครับ นี่ครับเนี่ยกลางกวางนะครับ กวางต้องตีสามรอบนะครับถึงจะตาย เห็นไหมพอเราฆ่าได้ครับก็จะมีหนังสัตว์ให้เรา แต่ถ้าพวกกระต่ายพวกกระรอกเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันตัวเล็กเกินเนาะ <laughs> เอาแล้วครับ จะมืดแล้วครับ จังหวะนี้ต้องหาบ้านให้เจอก่อนครับ เอาแล้วครับ หายากแล้วครับจังหวะนี้ บ้านผมอยู่ไหน อืม เรียบร้อย อาหารจะหมดแล้วครับ หาบ้านยากไปนะครับเนี่ย เวลาออกไปไหนต้องจำพิกัดให้ดีๆครับ ไม่งั้นหาวุ่นเลยครับ หายากๆครับจังหวะนี้ ว้า หาบ้านยากๆครับ โอ้หายากจังครับ หายันเช้าจังหวะนี้ หายากจริงเว้ย ผมไปทำอันนี้ปืนใหญ่เงินให้ทุกคนดูเนี่ย ทำไมมันหายากอย่างนี้ ปืนใหญ่เงินนี่ ทำยากอยู่ อืม หัวร้อนแล้วจังหวะนี้ หาไม่เจอเลย เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว บ้านผม จะเจอไหมเนี่ย เอ้ย หายากจังวะเฮ้ย เฮ้ย เจอบ่อน้ำ โอ้ บ่อน้ำเล็ก แมงมุมก็มาไล่อีกเอ้ย เบื่อหน่าย เอาเพชรก่อนครับ จังหวะแรก เฮ้ย หาบ้านยาวๆครับ จังหวะนี้ครับ เอาแล้วน้ำจะหมดแล้ว ปุ๊บปุ๊บ ว้าเฮ้ย เอาแล้ว ผมเอาอีกแล้ว ผม ฝนตก ฝนตก ทำไมผมเครียดจังเนี่ย หายากขนาดนี้เลยวะเนี่ย ผมต้องหาให้เจอวันนี้ ถ้าหาไม่เจอก็ต้องตัดคลิปไปก่อนนะ งั้นตัดคลิปไปตอนหาบ้านเจอโอ้ไม่ต้องตัดแล้วครับเจอแล้วครับ เว้ยเน่เน่ หิวจะตายอยู่แล้ว กินก่อนครับกินก่อน นะครับหลอดขี้มันจะเพิ่มขึ้นนะ กินข้าวเต็มแล้ว เอช พี จะเพิ่มขึ้นนะ นะครับผมจะมาอัพปืนใหญ่ก่อนครับนี่ครับปืนใหญ่เงิน ปืนใหญ่เงินครับนี่ครับ นี่ครับเสาเงินครับ เห็นไหมครับห้องน้ำเต็มครับจังหวะนี้ ต้องค้าห้องน้ำครับ หินหก ไม้สี่โอ้ต้องการไม้ เนี่ยสร้างห้องน้ำนะ ดอกไม้สีขาวหญ้าสองคืออะไรครับไม่รู้จักครับ เดี๋ยวสร้างห้องน้ำก่อนนะครับ อืมเรียบร้อยขี้เรียบร้อย ขี้สามารถมาทำเป็นปุ๋ยได้ครับเนี่ยวางต้นไม้นะครับแล้วก็ กดลงไปนะเนี่ยมันจะโตทันทีนะ เหมือนปุ๋ยในไมน์คราฟเหรอครับ นะไม่ยากครับไม่ยาก ถ้าเหลือก็ทิ้งเลยครับ เงินหกทองสิบนะครับ ในการ ทำมันต่อไป เนี่ย อัพไปไหนเนี่ยครับอัพอันนี้ดีกว่า เรียบร้อยแล้ว ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ